ดูทุกคนนี่นะครับเน้นๆนะครับ อือหือนี่นะทุกคนดูนะครับเต็ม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 ปากเต็มคำนะครับ อือหือ สวัสดีครับเดี๋ยวผมทอนะครับตอนนี้นะผมก็ได้กลับมาที่พักนะครับที่แม่ของผมนะได้สร้างเอาไว้เมื่อ อี พี ก่อนหน้านี้นะครับซึ่งแน่นอนว่าวันนี้ผมจะมาใช้ชีวิตอยู่ที่นี่นะครับผม อ่ะแม่วันนี้เราจะมานอนที่นี่กัน
ใช่จะมานอนที่นี่
อ่าแล้วก็ผมบอกแล้วว่าผมจะทำสิ่งสิ่งหนึ่งหรือว่าเมนูหนึ่งนะครับที่จะให้แม่ได้ลองกินดูนะครับก็คือการทอดนี่โอ้โห การทอด เนื้อไก่นะครับในกระบอกไม้ไผ่นี่ ซึ่งวันนี้นะครับผมก็ไม่มีหม้อไม่มีกระทะให้แม่
ใช่แล้ว
มีแต่ไม้ไผ่
ใช่มีแต่ไม้ไผ่
ซึ่งผมเคยบอกแม่แล้วนะแล้วก็แม่เพิ่งจะรู้ครั้งแรกใช่ไหมว่าไม้ไผ่เนี่ยมันสามารถจะทอดได้
ใช่
อ่าแล้วที่เราก็มีน้ำมันนะครับแล้วก็เราจะเอาไก่นะครับไปทอดในกระบอกไม้ไผ่มาดูกันว่ามันจะทอดได้ไหมแล้วก็ไก่จะสุกหรือเปล่านะครับผมโอเคไปแม่เริ่มแล้วครับ อ่าเคลียร์กองไฟก่อนนะ ตอนนี้นะทุกคนก็ หม้อของเรานะครับหรือว่ากระทะก็น้ำมันเริ่มเดือดแล้วนะอ่ะแม่เอาเนื้อใส่เลยนะ โอ้โห
เสียงดัง
อ่าเดี๋ยวค่อยมาถ่ายให้ทุกคนเห็นข้างบนนะครับ ว้าวตอนนี้นะครับเดือดมากนะครับน้ำมัน ก็ค่อยๆเอา เนื้อนะครับมาใส่ทีละชิ้นนะครับผม ว้าว ตอนนี้นะครับทุกคนไก่นะครับก็สุกเป็นที่เรียบร้อย ไม่ว่าจะเป็นไก่ทอด
ใช่
ทอดในกระบอกไม้ไผ่แล้วก็ไก่ย่างซึ่งมันเป็นอาการแบบ basic basic ซึ่งการทอดในกระบอกไม้ไผ่นะครับทุกคนมันต้องใช้เวลานิดนึงนะครับประมาณยี่สิบนาทีได้เพราะว่ามันไม่ใช่ทอดในกระทะที่เป็นเหล็กเป็นไม้ไผ่ต้องใช้เวลานะครับแล้วก็ต้องดูตลอดด้วยนะครับนะทุกคนมาดูนะครับว่า
ใช่ ใช่
โซนไหนบ้างที่เราทอดนะครับเราโซนไหนบ้างที่เราย่างเนาะโซนนี้นะครับโซนขาวๆนี้นะครับฝั่งนี้ก็คือเราย่างเอ้ย
ใช่
เราทอด
ใช่
ทอดในไม้ไผ่เออ ส่วนฝั่งนี้นะครับที่มันจะไม่ไหม้หน่อยเกรียมๆแบบกำลังอร่อยก็คือใช้กันย่างเอา
ย่างใช่
อ่าก็ ประมาณนี้ก็ถือว่าอ่าพร้อมกินแล้วนะครับอืม
ไม่กินหรอก แต่เราไม่เพียงมีแค่ไก่นะคะ
เอาเหรอแล้วมีอะไรอีกแม่
ใช่ เรามี
อืม
อันนี้ด้วย
ว้าว
เนี่ย
มันคืออะไรครับนี่มันคือซอส บี เค ซี นะครับซอสโอป้า
ซอโอป้า
เกาหลี โอป้าเกาหลีอ่า ซึ่ง อ่าแม่ถ้าเรากินกับไก่ทอดหรือว่ากินกับ อ่าพวกอาหารที่อ่ามีสลากบอกข้างหลังนะครับว่ากินกับอะไรได้บ้าง ก็สามารถอ่านได้เลยเนาะกับอ่าคลุกข้าวกินหรือว่าจะกินกับของย่างของทอดก็ได้หมด
ใช่ ใช่
มาซึ่งก็จะให้แม่ได้ลองกินดูนะว่าแม่จะทำไงให้มันน่ากิน แม่จะทำไง
ล่าง
ราดไปเลยอ่ะ แต่แม่ผมมีวิธีนะการกินที่มันอร่อย อ่าแต่ก่อนที่เราจะกินอ่ะ อ่ามันก็ถือว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่เหมาะสำหรับผู้สูงอายุนะครับไม่มีผงชูรสแล้วก็ไม่มีสารที่ให้ความหวาน
ใช่
แทนน้ำตาลนะก็ถือว่าเหมาะสำหรับผู้สูงอายุอย่างแม่แล้วก็เด็กๆก็กินได้นะผมมาซึ่งผมจะมีวิธีกินที่อาจจะแตกต่างจากแม่นะ
ใช่ ใช่แล้วใช่
ก็คือนี่ครับผมจะเอาไก่นะครับอ่า นี่ใส่เข้าไปเลยนะอืมใส่ไปอย่างนี้ ใส่เข้าไปเลยนะครับผมอ่าใส่เข้าไปในกระบอกไม้ไผ่นะครับ อืม ให้มันเขย่าได้นะครับทุกคน โอเคนะครับหลังจากนั้นนะครับผมก็จะบีบซอส บี เค ซี นะครับนี่ เข้าไปเลยนะครับผม นี่นะฮะโอ้โห อ้าวแม่จะงงว่า ทำอะไรกันอ่าแต่ดูนะครับ
ใช่
นี่บีบไปเยอะๆอืม อืม หลังจากนั้นครับผมจะทำการเช็คเขย่า เขย่านะ นี่เขย่าเลยอ่ะแม่เขย่าหน่อย อ่าได้ยินเสียงไหม
ได้ยินเสียง
เสียงอะไรแม่ <laughs> อ่ามาเขย่าต่อนะ อืม
พอแล้ว
โอเคนะครับหลังจากนั้นนะครับอ่าทุกคนดูดีๆนะครับผมจะเทลงบนอ่าจานธรรมชาติอ่าดูกันว่ามันจะเป็นยังไงนะครับผม
ยิ้มก่อน
โอ้ โอ้โหเป็นไงแม่อ่า
โอ้โห น่ากิน
อ่าเปรียบเทียบนะครับระหว่างฝั่งนี้ อ่าที่ไม่มีซอสนะครับที่ไม่มีซอส
แต่
เห็นไหมครับว่าความน่ากินของมันเนี่ยต่างกันเป็นแบบ
ใช่
โอ้โหนี่ครับคือสไตล์แบบโอป้าคือเกาหลีโอ้โห
ใช่ใช่ โอ้โห น้ำลายไหล
น้ำลายไหลนะครับทุกคน
อร่อยจริง
อ่ะแล้ววิธีของแม่ล่ะแม่ทำไง
ๆ แม่นะคะ
อ่ะของลูกเมื่อกี้ทำอย่างนี้ละ
แม่จะทำแบบนี้
อืม
วิธีของแม่
อ่าดูวิธีของแม่นะ
เปิดเลย ก็ หน้าเลย
โอ้โหแบบแบบนิ่มๆนะแบบธรรมชาติธรรมชาตินะครับเซิร์ฟเซิร์ฟ
นี่เล ย แบบนี้แล้วก็แม่จะจากเลย แล้วก็
กิน
อืม
อร่อย
อร่อยที่สุด ไม่จะกินแบบนี้
อ่ะของแม่น่ะคือแม่แค่แบบว่าเทบน
อื ม
ไก่ใช่ไหมแต่ของผมเนี่ยอ่ะดูทุกคนนี่นะครับเน้นๆนะครับ
ใช่
อือหือนี่นะทุกคนดูนะครับเต็ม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 ปากเต็มคำนะครับ
อืม
อือหือ อือหืออร่อยมาก
เพราะว่าคนอายุเยอะแล้ว
อืม
เขาจะส่วนมากจะกินแบบนี้ไม่ค่อยไหว
อ
ต้องลากน้อยลากเยอะกิน
ื ม อืมอืม เพราะว่าการกินแบบผมกินอ่ะอ่ามันจะเข้มข้นซอสจะเยอะ
ใช่ใช่
แต่ถ้าเราอยากกินแบบสไตล์โอป้าแล้วเนี่ย มันก็ ใช้ได้นะแม่อร่อยดีนะอ่ะแต่ไม่ให้ลองกินดูว่ามันจะต่างกันขนาดไหน
ขออนุญาตใช้มือนะคะ
อืม
ล้างมือหมดละ
อือหือ อืม
อืม
เนื้อแบบ
อืมอร่อย
อือหือ โอ้ยมันเด้อ นี่นะครับซอสคลุกแบบเน้นๆนะครับแล้วก็ อือหือหมดทั้งกระดูก อืมอืม
แต่ไม่จะชอบกินลาบมากกว่า
อ
เพราะว่าเราอายุเยอะแล้วเราจะกินแบบนี้ไม่ค่อยไหวเราจะกินลากลากเยอะลากน้อย
ื ม โอ้โห ผมบอกตรงๆนะ
อืม
ท่านไม่จำเป็นต้องทอดในกระบอกไม้ไผ่ก็ได้นะครับ ขอแค่ท่านไปหาซื้อมาแล้วลองทำแบบนี้ดู
ใช่
เราไม่จำเป็นต้องไปร้านที่เขาขายเป็นเกาหลีนะแม่เราสามารถทำแบบนี้เรากินแบบนี้ได้เลย
ใช่ใช่
มันสัมผัสได้ถึง
อร่อยอ่ะ
การที่เราไปเกาหลีจริงๆนะ
อืม อร่อยมากเลย
อืมอืมอ่าเดี๋ยวให้ตากล้องแล้วนะตากล้องเริ่มหิวแล้วอืม อืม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 เน้นๆนะครับ
อืม
ดูนะครับทุกคนอืม
น่ากินมากดูหน้าตาโอ้อร่อยมันก็อร่อยจริงๆด้วย
อืมอืม สุดยอดนะครับ
อืม
โอ้โห อืม อืม
อืมหอมด้วยแล้วก็อร่อยจริงๆ
อืม สุดยอด อืม
อืม
อร่อยมากๆนะครับไม่ผิดหวังจริงๆนะครับ บี เค ซี นะครับอืม โอ้โห ผมบอกว่า เรานอนป่าช่วงหน้าฝนแบบนี้นะครับ เวลาฝนตกลงมานะครับทำให้ ในป่าแบบนี้มันมีน้ำขังเยอะ ทำให้ยุงมันมาวางไข่แล้วก็ ยุงจะเยอะมากนะครับฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าเรามานอนป่าเราควรที่จะมีมุ้งมาด้วยนะครับหรือว่าใช้เปลนะครับที่มันมีมุ้งจะทำให้เราป้องกันพวกยุง ได้นะครับผม มาแม่เดี๋ยวเราจะทำการเตรียมที่นอนนะครับ แล้วก็เอาใบตองชุดใหม่มาปูเนาะเพราะว่าเมื่อกี้เราทำอาหารเนี่ยมันค่อนข้างจะเลอะนะครับกลัวเดี๋ยวมดมันจะขึ้นนะครับผม ก็วันนี้ก็ได้พาแม่มานอนป่าอีกครั้งหนึ่งนะครับ อ่า ต้อง เอาผ้าห่มหรือว่าเอาอุปกรณ์ที่ทำให้เราอุ่นมาด้วยนะเพราะมันจะหนาวนะครับในเวลากลางคืนแล้วก็สำคัญคือกองไฟนะครับเราไม่ควรที่จะให้มันมอดหรือว่ามันดับ จะทำเราอุ่นตลอดทั้งคืนนะครับผม นี่ก็คืออุปกรณ์นะครับที่เราจะใช้นอนในป่านะครับผมก็มีถุงนอนแล้วก็หมอนนะครับ มาครับวันนี้ผมก็มีเรื่องราวนะครับ ที่ผมเจอโดยตรงในเวลาที่ผมเข้าไปในป่า ที่จะมาแชร์ประสบการณ์ให้กับทุกคนรับฟังกันนะครับ ก็ให้แม่ได้ฟังด้วยนะผมรวมถึงทุกๆคนนะครับ ก็วันนี้ผมไม่ได้มาแชร์ประสบการณ์เกี่ยวกับสิ่งลี้ลับผีสางนางไม้แต่อย่างใดนะครับแต่เป็นคำถามที่หลายๆคนนะครับถามผมว่าโอ้โหเวลาผมเข้าไปในป่าเนี่ยแล้วผมรู้สึกว่าเออผมปวดท้องแล้วอยากถ่ายหนักเนี่ยผมมีวิธีในการถ่ายหนักยังไงหรือว่าระบายทุกข์ยังไงนะครับซึ่งผมจะมาแชร์ประสบการณ์นะครับก็ ย้อนกลับไปเมื่อประมาณไม่กี่วันที่ผ่านมานะครับผมได้มีโอกาสได้เข้าป่ากับรุ่นพี่คนหนึ่งนะครับก็ชวนผมไปเข้าป่าเนาะแต่ครั้งนี้คือผมไม่ได้ไปถ่ายทำคอนเทนต์นะครับก็ ไปเป็นเพื่อนกับพี่เขานะครับพอไปถึงปุ๊บนั่นไปถึงจุดแคมปิ้งแล้วเป็นจุดที่เราจะทำการนอนนะครับแล้วก็กินข้าวทำอาหารปกตินะครับคืนนั้นก็โอ้โหกินอาหารอย่างอร่อยอร่อยนะครับเผ็ดมันนะครับโอ้โหใส่เต็มนะครับผมพอตกดึกมานะครับ ขนลุกซู่เลยแม่ ปวดอื้อครับ <laughs> อ่ะทุกคนเข้าใจความรู้สึกนี้ไหมครับว่าเวลา เรารู้สึกว่าเราปวดท้องเนี่ยมันจะรู้สึกสั่นไปทั้งตัวแล้วแบบอยู่นิ่งๆไม่ได้นะแม่แม่เคยเจอไหม
ใช่ ใช่ เจอ
แบบอยู่นิ่งๆไม่ได้คือแบบมันต้องหาวิธีที่จะไปปล่อยทุกข์ให้ได้อะ
ใช่ ใช่
แล้วก็ป่าที่ผมไปนะทุกคนเป็นป่าที่ค่อนข้างจะลึกนะครับแล้วก็ช่วงนี้ฝนตก สิ่งหนึ่งนะครับที่เราจะเจอก็คือทากดูดเลือดนะครับอ่าถ้าใครไม่เห็นภาพเดี๋ยวผมจะให้ทุกคนเห็นนะครับอ่านี่เลยนะครับผมลักษณะของมันก็จะประมาณวืดวืดนะครับทุกคนพอนึกภาพออกไหมครับว่า
อืม
คือปวดท้องอ่ะคือ จะอึตรงนั้นก็ไม่ได้นะครับเกรงใจพี่ๆที่อยู่ข้างๆ จะอึข้างๆหรือว่าอึไกลๆก็ไม่ได้ก็กลัวผีอีกอ่ะคือทุกคนพอเห็นภาพไหมครับอ่ะโอเคฉะนั้นก็ โอ้โหผมก็โอ้ยไม่ไหวแล้วขนลุกซู่ละคือ อ่ะต้องไปให้ได้ครับไม่ไปนอนไม่หลับแน่นอนนะครับผมก็มาทำใจนะครับผมเดินออกห่างสักหน่อยนะครับแต่ว่าเราไม่ควรจะไปอยู่ต้นลมนะครับ <laughs> ถ้าเราไปปล่อยทุกต้นลมนะครับคนที่อยู่ข้างหลังเนี่ยก็โอ้โหก็ได้กลิ่นที่ไม่พึงประสงค์ไปนะครับฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องไปถ่ายจุดที่ห่างๆหน่อยแล้วก็อยู่ใต้ลมนิดนึงนะครับเพื่ออ่า <laughs> เพื่อไม่ไม่ไม่มีกลิ่นนั่นแหละ <laughs> แล้วก็ อ่ะผมจำเป็นต้องไปนะครับวิ่งไปนะครับผม จังหวะนั้นนี่คือผมไม่เอาอะไรไปนะครับผมเอาแค่ขวดน้ำขวดเดียวนะครับผมเพื่อจะไปชำระอ่าแล้วก็ ไม่เอาจอบไปขุดนะครับผมก็วิ่งไปนะครับพอเห็นจุด ที่เป็นต้นไม้ใหญ่หรือว่าก้อนหินที่มันพอจะบังผมได้นะผมก็ไปถึงปุ๊บก็คือ ทำการปล่อยทุกทันทีนะครับผมไม่มีเวลาที่จะมาขุดไม่มีเวลาดูแล้วว่าจุดนั้นน่ะเป็นอะไรนะครับ พออ่าหลังจากที่ปล่อยทุกไปก็โอ้ยสบายใจนะครับ หลังจากนั้นแม่ โอ้โห
เป็นไง
สิ่งที่ผมบอกไปเมื่อสักครู่ก็คือดึบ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 นะครับ ทากดูดเลือดนะครับผมก็ค่อยๆแบบมาทีละตัวสองตัวนะครับมาข้างๆอ่ะซ้ายมาตัวหนึ่งขวามาตัวหนึ่ง คือแบบไอเราก็ท้องเสียนะครับโอ้โหกำลังถ่ายอย่างสนุกสนานนะครับต้องมาระแวงก้นว่าโอ้โหแม่งไอพวกตัวทากนี่มันจะขึ้นก้นหรือเปล่า <laughs> ตัวทากนี่มันจะมา อ่าขึ้นขาเราหรือเปล่าครับโอ้โหเราต้องอึไปแล้วก็ต้องระแวงไปนะจึงทำให้เป็นประสบการณ์ที่ผมบอกแล้วว่าสำหรับคนที่เข้าป่าบ่อยๆเนี่ยจะเข้าใจดีนะครับแล้วก็สำหรับคนที่อาจจะยังไม่มีประสบการณ์ในการเข้าป่าแบบนี้เนี่ยก็ บอกเลยว่าถ้าได้เจอสถานการณ์แบบนี้นะครับต่อให้คุณเข้าป่ามาเป็นสิบสิบปีนะครับคุณก็ต้องมี มีแบบ <laughs> คืออยู่ไม่ได้อะคือกำลังนั่งอึตรงนี้แล้วก็อีกตัวหนึ่งมาซ้ายอีกขวาหนึ่งมาปุ๊บเอา
ระแวง เอาหน้ามาเอานิ้วมา
เราจะขยับมันไม่ได้เพราะเรากำลังนั่งจุดนี้ใช่ไหมแม่
ใช่
พอเห็นภาพไหม เพราะว่าอ่าทากนะครับเวลามันดูดเลือดเนี่ยเราจะไม่รู้สึกเจ็บนะครับเราจะรู้สึกเจ็บก็แต่เมื่อมันดูดจนมันอิ่มแล้วแล้วมันก็ปล่อย ตกลงมาจากตัวเรานะครับหลังจากนั้นเนี่ยเลือดมันจะค่อยๆซึมออกมา
ใช่ ใช่
แล้วก็เลือดมันจะไม่หยุดไหลนะครับคำเตือนนะครับก็คือถ้าเราโดนทากดูดเลือดเนี่ยเราพยายามอย่าไปเช็ด ถ้าเรายิ่งเช็ดนะครับมันจะ ยิ่งไหล ฉะนั้นแล้วเนี่ยเราปล่อยให้มันไหลไปเลยนะครับพอเกล็ดเลือดมันแข็งตัวจะทำให้มันหยุดไหลเองนะครับหรือถ้าหากว่าเรามีพลาสเตอร์ปะแผลเราเช็ดให้แห้งๆนะครับแล้วก็เอาพลาสเตอร์ปะแผลเนี่ยมาแปะได้
ใช่ใช่
อืมนี่ก็สามารถที่จะเป็นวิธีที่แก้ได้แต่ถ้าเราไม่มีอะไรเลยนะครับเราก็พยายามอย่าล้างนะครับอย่าล้างแล้วก็พยายามอย่าเช็ด
อืม
ปล่อยให้มันไหลเองแล้วก็มันก็จะหยุดเองนะผมซึ่ง
อืม
ประสบการณ์ครั้งนี้เนี่ยหลังจากที่ ผมอึเสร็จนะครับโอ้โหถ่ายหนักเสร็จก็โอ้โหคือเหมือนได้ขึ้นสวรรค์นะแม่ไม่เข้าใจไหมว่าเราปวดท้องแล้วเราแบบไปถ่ายปุ๊บนี่คือโอ้ยสบายนะครับ
ใช่ เข้าใจ
อ่ะหลังจากนั้นยังไม่จบครับ
อืม มีอะไรต่อ
ต้องมาเช็คตัวเองนะครับว่าจะมีทากหรือเปล่า
อืมใช่
หลังจากที่ผมอ่าไปถึงที่ จุดอ่าที่ผมจะนอนเนี่ยก็สิ่งแรกคือต้องเช็คนะครับตามซอกขาซอกนิ้วแบบนี้นะครับจะมีพวกตัวเล็กๆตัวใหญ่ๆจะมาอยู่ตามซอ่กขา
ใช
เนี่ยหรือว่าตามนิ้วต่างๆเนี่ยหรือว่าตามข้อตามข้อเท้าอย่างเงี้ยครับก็ต้องเช็คให้ดีนะครับรวมถึงบริเวณอ่าก้นนะครับที่เรา
ใช่
<laughs> ไปนั่งบนพื้นใกล้ๆเนี่ยเราต้องเช็คนะครับถ้าไม่อย่างนั้นก็
ใช่
หลังจากที่เราปล่อยทุกข์เสร็จเราสบายตัวแล้วก็จริงแต่เราต้องมาระวังเรื่องทากอีกนะครับแต่ผมบอกไว้ก่อนนะครับว่าบางพื้นที่ป่าเนี่ยมันก็ไม่ได้มีทาก
ใช่
อ่าเราก็สามารถที่จะเอาอุปกรณ์เอากระดาษทิชชู่นะครับหรือว่าเอาอ่าจอบไปขุดแล้วก็ ถ่ายแบบสบายๆได้นะครับก็ประมาณนี้นะครับผมก็เป็นเรื่องราวที่ผมพบเจอนะครับส่วนอ่าผมมีวิธีการยังไงแล้วก็ผมจะทำยังไงและผมต้องอ่าทำยังไงบ้างเวลาต้องถ่ายหนังเดี๋ยวผมจะสาธิตใน อี พี ต่อๆไปแล้วกันนะครับว่ามันทำยังไงนะครับเพื่อให้เราเอง อ่า ได้รับสุขอนามัยที่ดีนะครับอืมเพื่อให้เราไม่ติดเชื้อด้วยเนาะแม่เนาะประมาณนี้นะครับก็เป็นเรื่องราวเล็กๆน้อยๆที่อยากจะมาแชร์ประสบการณ์โดยตรงจากผมนะครับก็ประมาณนี้นะครับ
ใช่ ใช่ใช่ ใช่
มาก็หวังว่าคืนนี้นะครับ ที่เรากินอาหารไปอย่างอร่อยเมื่อกี้ เราจะไม่ปวดท้อง
ใช่ ใช่ไม่ปวดท้อง นอน
<laughs> ถ้า ถ้าเราปวดท้องนะครับเราไม่ควรไปคนเดียวนะครับเราจะควรที่จะเรียกแม่หรือให้แม่เรียกผมนะครับเออไปเป็นเพื่อนหน่อยหรือว่าช่วยดูทางให้หน่อยอ่าประมาณนี้นะครับเพื่อความปลอดภัยด้วยนะครับผมโอเค มาแม่ก็ดึกแล้วเนาะแล้วก็ได้เวลาเข้านอนนะครับ
นอนละ เหนื่อย
มาเราเข้าไปในมุ้งดีกว่านะ
เหนื่อยแล้วนอนละ
โอเคนะครับก็ตอนนี้นะครับก็ได้เวลาเข้านอนนะครับผมบอกแล้วว่า เป็นพื้นที่ที่ อ่านอนสบายนะครับแม่มันก็ไม่ได้อึดอัดเนาะ
ใช่สบาย
เย็นสบายนะครับก็หวังว่าคืนนี้ฝนจะไม่ตกนะครับผม ก็ ประมาณนี้นะครับขอให้ทุกคนได้มาสัมผัสบรรยากาศด้วยกันเนาะ โอเคหลับสบายแน่นอนครับ ตอนนี้แม่
วันดี เหนื่อยแล้วนอนเลยหลับ